อีกท่านหนึ่งที่เราจะขอบคุณไม่ได้ คณะทีมงานของ ครูเด๋อที่มาร่วมจัดแถลง
ยินได้ฟัง นะครับ จาก อาจารย์เหนือว่า แผ่นดินแห่งนี้ มีพระมหากษัตริย์ เสด็จประพาส รวมทั้งประทับ ถึง4พระองค์ นะครับโดยเฉพาะ งานนะครับย้อนอดีต ตลาด119 ปีเจ็ดเสมียน ซึ่ง อารีรบนะครับ แล้วก็ ท่านผู้นำชุมชนนะครับได้ นำพาพี่ๆแล้วกันนะฮะ
แล้วก็หวังว่าการจัดงานครั้งนี้ คงจะกระตุ้นให้เกิดกระแสการท่องเที่ยว และชื่อของตลาดเก่า119 ปีเจ็ดเสมียนเนี่ย จะติดปาก
ทางไหนเชิญพี่นั้นไป ทางนั้นตัวฉันไม่ว่างที่จะรับรัก พ่อช่อจันฉายเชื่อเชิญออกไปก่อนเอ่ยพ่อช่อ
จันฉายเขาจะ ไปเถิดเอ่ยตบมือให้คุณ
นะครับและร่วมกันทำการแสดงรำโทนให้ได้รับชมด้วยนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับยังมีให้กับงานของเราสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับยังมีการแสดงนะครับพื้นบ้านจาก วันนี้นะครับแล้วก็แถลงข่าวต่อสื่อมวลชน ขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ เป็นขนมจีนนะครับ ลูกชิ้นไม้แดง ผัดไทยหอยทอด
ตาลโกรธนะครับเหตุที่เรียกว่าพระเจ้าตาลโกรธเพราะว่าพระองค์นั้นให้ทหารไปตัดใบตาลตามทุ่งบริเวณทุ่งเจ็ดสิบแห่งนี้